หิวแสงภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร หิว hungry แสง light hungry light ผิดค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษเรามีวลีที่คล้ายๆกัน นั่นก็คือ crave the spotlight crave the spotlight คำว่า crave แปลว่ากระหายหรือต้องการอย่างมาก ส่วนคำว่า spotlight ก็คือไฟ spotlight นั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น she craves the spotlight. She craves the spotlight. Do you crave the spotlight? เจ้าชู้ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร คำแรกที่หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วคือ playboy แต่อยากจะบอกว่าคำนี้เราไม่ได้ใช้บ่อยๆ เพราะคำนี้เอาไว้ใช้กับผู้ชายที่มีชื่อเสียง หรือผู้ชายรวยๆ คำนี้เราเลยมักจะเจอในข่าวบันเทิงเกี่ยวกับนักแสดง เกี่ยวกับนักฟุตบอล เกี่ยวกับนักร้องประมาณนั้น คำต่อไปที่ชาวต่างชาติใช้กันบ่อยคือ player player เราเปรียบเทียบคนเจ้าชู้เป็นพวกที่ชอบเล่นกับความรู้สึกของคน นิสัยไม่ดีเลย เช่นเราจะพูดว่า Be careful, he's a player. Be careful, he's a player. แปลว่าระวังนะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ หรือเราจะถามคนอื่นว่า Do you think he's a player? Do you think he's a player? แปลว่าคุณคิดว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า คำที่สามคือ womanizer womanizer คำนี้เป็นคำนามที่แปลว่าคนเจ้าชู้เช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น He used to be a womanizer, but now he's happily married. He used to be a womanizer, but now he's happily married. แปลว่าเขาเคยเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตอนนี้เขาแต่งงานอย่างมีความสุขแล้ว เป็นคนง่ายๆ เป็นคนสบายๆ หรือที่คนไทยเรียกว่า ชิลๆ ภาษาอังกฤษเราต้องพูดว่าอย่างไร วันนี้โรซี่จะมาสอนสามคำที่ฝรั่งใช้กันบ่อยค่ะ คำแรกคือ easy going คำว่า easy going เป็น adjective เราเลยต้องใช้กับ verb to be. I am easy going. You are easy going. Tom is easy going. บางครั้งเราแค่ใช้คำว่า easy ตัวอย่างเช่น I'm happy to eat anywhere. I'm easy. I'm happy to eat anywhere. I'm easy. แปลว่า ฉันยินดีที่จะกินที่ไหนก็ได้ ฉันง่ายๆ แต่อยากจะบอกว่าอีกความหมายของคำว่า easy ก็คือสามซนเช่นถ้าเราจะพูดว่า she is easy อันนั้นอาจจะแปลว่าเขาเป็นคนสามซนซึ่งเราต้องระวังนิดหน่อยในการใช้คำนี้ค่ะ คำที่สองคือ laid back laid back ตัวอย่างเช่น Don't worry about being late to class. The new teacher is laid back. Don't worry about being late to class. The new teacher is laid back. ไม่ต้องกังวลว่าจะมาคลาสสาย ครูคนใหม่เป็นคนสบายๆ คำที่สามคือ chilled คำนี้ Rosie ได้ยินคนไทยชอบใช้กัน ซึ่งก็แปลว่าคนชิลๆนั่นแหละค่ะ เช่นเราจะพูดว่า I'm sure that you'll get on well with my sister. She's chilled. I'm sure that you'll get on well with my sister. She's chilled. ฉันแน่ใจว่าคุณจะเข้ากับพี่สาวของฉันได้ดี เขาเป็นคนชิลๆ คนส่วนใหญ่น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ถ้าเราอยากจะพูดว่าแล้วแต่คนหรือตามใจคน เราสามารถใช้คำว่า it's up to you แต่จริงๆ แล้วภาษาอังกฤษมีหลายคำเลยที่เราสามารถใช้กันได้ วันนี้ Rosie จะมาสอนสี่ประโยคที่ฝรั่งใช้กันบ่อยๆ ประโยคแรก The choice is yours. The choice is yours. ตัวเลือกเป็นของคุณ หรือ It's your choice. It's your choice. คุณเลือกเลย Where would you like to eat? คุณอยากกินที่ไหน It's your choice. It's your choice. คุณเลือกเลย ประโยคที่สอง It's your call. It's your call. Where should we meet? เจอกันที่ไหนดี It's your call. It's your call. คุณเลือกมาเลย ประโยคที่สาม Whatever you'd like. Whatever you'd like. อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ I'm happy to do anything. Whatever you'd like. ฉันยินดีที่จะทำทุกอย่าง อะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ประโยคที่สี่ It's fine by me if you want to. It's fine by me if you want to. ฉันโอเคนะ ถ้าคุณต้องการตึ๊ดๆตัวอย่างเช่น It's fine by me if you want to meet tomorrow instead. It's fine by me if you want to meet tomorrow instead. ฉันโอเคนะ ถ้าคุณต้องการเจอกันเป็นพรุ่งนี้แทน วันนี้ Rosie มีคำถามว่า Where should we meet tomorrow? Where should we meet tomorrow? พรุ่งนี้เราเจอกันที่ไหนดี Comment down below. คนส่วนใหญ่น่าจะรู้อยู่แล้วว่าคำว่า lock down แปลว่าอะไร แล้วคำว่า lock up กับ lock away แปลว่าอะไร hmm เริ่มด้วยคำว่า lock up คำว่า lock up แปลว่าใส่กุญแจหรือปิดบ้านปิดร้าน อย่างเช่น Don't forget to lock up before you leave. Don't forget to lock up before you leave. อย่าลืมปิดบ้านก่อนออกไป หรือ the last employee to leave locks up the shop. The last employee to leave locks up the shop. พนักงานสุดท้ายที่ออกไปก็จะปิดร้าน คำว่า lock up มีอีกความหมายคือถูกขังไว้ เช่น I hope that man is locked up for good. I hope that man is locked up for good. ฉันหวังว่าผู้ชายคนนั้นจะถูกขังคุกตลอดชีวิต หรือใช้คำว่า lock away ก็ได้ คำว่า lock away ก็หมายถึงถูกขังไว้เหมือนกันค่ะ That man is a danger to society. He needs to be locked away. That man is a danger to society. He needs to be locked away. คำว่า lock away เราสามารถใช้กับคนหรือสิ่งของก็ได้ แต่ถ้าเราใช้กับสิ่งของก็จะแปลว่าเก็บไว้อย่างมิดชิด เช่น If you keep valuables in your house, lock them away somewhere safe. If you keep valuables in your house, lock them away somewhere safe. ผิดหวังกับสมหวังภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เราจะเริ่มด้วยคำว่าผิดหวัง คำว่าผิดหวังภาษาอังกฤษคือ disappointed. Disappointed. I'm disappointed. I'm disappointed. ฉันผิดหวัง หรือ I know you're disappointed, but everything will turn out okay. I know you're disappointed, but everything will turn out okay. ฉันรู้ว่าคุณผิดหวัง แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี หรือถ้าเรารู้สึกผิดหวังกับคนอื่น เราจะต้องพูดว่า disappointed in, disappointed in you, disappointed in him, disappointed in her อย่างเช่น Why did you lie to me? I'm disappointed in you. Why did you lie to me? I'm disappointed in you. ทำไมคุณโกหกฉัน ฉันผิดหวังในตัวคุณ แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าใครสักคนทำให้เราผิดหวัง เรามักจะใช้คำว่า let someone down. Let someone down. Tom always lets me down. Tom always lets me down. Tom ชอบทำให้ฉันผิดหวัง ส่วนคำว่าสมหวัง เราควรจะใช้คำว่า fulfill one's dreams. Fulfill one's dreams หรือ make one's dreams a reality. Make one's dreams a reality. Tom fulfilled his dream of becoming a successful lawyer. หรือ Tom made his dream a reality by becoming a successful lawyer. สรุปง่ายๆ ผิดหวัง disappointed ทำให้ผิดหวัง let someone down สมหวัง fulfill one's dreams หรือ make one's dreams a reality.
ลืมของภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำกริยา forget เสมอไป ในภาษาอังกฤษถ้าเราเจอใครบางคน และอยากจะบอกว่าเราลืมของ เราสามารถใช้โครงสร้างนี้ I've forgotten แล้วตามด้วยสิ่งของที่เราลืม โดยอย่างเช่น I've forgotten my phone ฉันลืมโทรศัพท์ I've forgotten my purse ฉันลืมกระเป๋าตังค์ไม่ยากเลย แต่รู้ไหมว่าถ้าเราอยากจะพูดว่า ฉันลืมกระเป๋าตังค์ที่บ้าน เราไม่ได้พูดว่า I've forgotten my purse at home แบบนี้ผิดค่ะ เพราะในภาษาอังกฤษถ้าเราบอกสถานที่ที่เราลืมของ นั้นเราไม่ควรจะใช้คำกริยา forget จริงๆ แล้วเราควรจะใช้คำกริยา leave ซึ่งเรามักจะใช้โครงสร้างนี้ I've left ตามด้วยสิ่งของที่เราลืม แล้วตามด้วยสถานที่ที่เราลืมของ งั้นถ้าเราอยากจะพูดว่า ฉันลืมกระเป๋าตังค์ที่บ้าน เราควรจะพูดว่า I've left my purse at home. I've left my purse at home. ฉันลืมกุญแจในรถ I've left my keys in the car. I've left my keys in the car. แล้วถ้าเราอยากจะพูดว่าฉันลืมโทรศัพท์ในร้านอาหาร เราควรจะพูดว่าอะไร Comment down below.
หวังดี ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เดี๋ยวจะมาสอนสามคำที่เราสามารถใช้กันได้ คำแรกคือ mean well คำว่า mean มีหลายความหมาย แต่ถ้าเราจะพูดว่า mean well ก็หมายถึง intend well มีเจตนาที่ดี อย่างเช่นเราจะพูดว่า I know you mean well, but I can do it on my own. คำที่สอง have good intentions มีเจตนาที่ดีหรือหวังดี โดยอย่างเช่น I know she can be annoying, but she has good intentions. คำที่สามเป็นสำนวน have your heart in the right place แปลตรงตัวคือมีหัวใจอยู่ถูกที่ถูกทาง แต่จริงๆแล้วแปลว่าหวังดีนั่นเองค่ะ อย่างเช่น He is strict with his students, but his heart is in the right place.
เขาหลงตัวเอง ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เขาหลงตัวเอง แปลตรงตัวคือ he gets lost in himself แต่พูดแบบนี้ฝรั่งจะงงแน่นอน งั้นนี่คือสามประโยคที่ฝรั่งใช้กันบ่อย ประโยคแรกคือ he is in love with himself or she is in love with herself แปลตรงตัวคือเขาตกหลุมรักกับตัวเอง แต่จริงๆแล้วแปลว่าเขาหลงตัวเองนั่นเองค่ะ I used to like Tom, but nowadays he's in love with himself. I used to like Tom, but nowadays he's in love with himself. ฉันเคยชอบทอม แต่ทุกวันนี้เขาหลงตัวเองมากๆ ประโยคที่สอง He's too into himself or she's too into herself. ในประโยคนี้คำว่า into แปลว่าชอบ ซึ่งแปลตรงตัวคือเขาชอบตัวเองมากเกินไป หรือเขาหลงตัวเองนั่นเองค่ะ Kate broke up with Harry because he's too into himself. Kate broke up with Harry because he's too into himself. Kate เลิกกับ Harry เพราะเขาหลงตัวเองเกินไป ประโยคที่สาม He is full of himself or she is full of herself. ตัวอย่างเช่น I don't enjoy spending time with people who are full of themselves. I don't enjoy spending time with people who are full of themselves. ฉันไม่ชอบใช้เวลากับคนที่หลงตัวเอง คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่า ถึงแม้ว่าคนไทยใช้คำว่า spec เวลาพูดถึงประเภทของผู้ชายหรือผู้หญิงที่เขาชอบ แต่ฝรั่งไม่ได้ใช้คำว่า spec จริงๆแล้วคำว่า spec มาจากคำว่า specification ที่แปลว่ารายละเอียดหรือข้อกำหนด ซึ่งคำนี้เรามักจะใช้กับสิ่งของเราไม่ได้ใช้กับคน งั้นถ้าเราอยากจะถามว่า spec ของคนเป็นแบบไหน เราไม่ได้ถามว่า what's your spec แต่จริงๆแล้วเราควรจะถามว่า what's your type? What's your type? หรือเราจะถามว่า what type of girls do you like? What type of girls do you like? สเปคผู้หญิงของคนเป็นแบบไหน หรือ what type of guys do you like? What type of guys do you like? สเปคผู้ชายของคนเป็นแบบไหน หรืออีกประโยคหนึ่งที่ฝรั่งใช้กันบ่อย นั่นก็คือ do you have a type? Do you have a type? คุณมีสเปคไหม หรือถ้าเราอยากจะพูดว่าเขาคือสเปคฉันเลย เราควรจะพูดว่า he's my type หรือ she's my type ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีสเปคเราจะพูดว่า I don't have a type. I don't have a type. สรุปว่าถ้าเราอยากจะถามคนอื่นว่าสเปคของคนเป็นแบบไหน เราควรจะถามว่า A what's your spec or B what's your type? Comment down below. คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ห้า คำที่ออกเสียงยากที่สุด คำแรกคือ crisps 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 คำนี้ก็แปลว่ามันฝรั่งทอดกรอบๆ crisps
คำที่สอง clothes clothes ไม่ใช่ clothes แต่ออกเสียงว่า clothes clothes แปลว่าเสื้อผ้า คำที่สาม squirrel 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 คำนี้แปลว่ากระรอก คำที่สี่ scissors scissors แปลว่ากรรไกร scissors คำที่ห้า rural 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 แปลว่าชนบท แล้วเพื่อนๆคิดว่าคำไหนออกเสียงยากที่สุด Comment down below ประโยคที่คนมักจะใช้ผิดกัน ประโยคแรก I'm agree จริงๆแล้วเราควรจะพูดว่า I agree ประโยคที่สอง Why you don't like football? จริงๆแล้วเราควรจะพูดว่า Why don't you like football? ประโยคที่สาม I should to go จริงๆแล้วเราควรจะพูดว่า I should go ประโยคที่สี่ My car is red color จริงๆแล้วเราควรจะพูดว่า My car is red ประโยคที่ห้า She's married with a doctor จริงๆแล้วเราควรจะพูดว่า She's married to a doctor เบี้ยวนัดภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เราจะใช้คำว่า stand someone up stand someone up ซึ่งคำกริยาช่องสองและสามของคำว่า stand ก็คือ stood อย่างเช่น Yesterday Tom stood me up. Yesterday Tom stood me up. เมื่อวานทอมเบี้ยวนัดฉัน หรือตัวอย่างที่สอง See you at eight p m. Don't stand me up. See you at eight p m. Don't stand me up. เจอกันสองทุ่มอย่าเบี้ยวนัดนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะพูดว่าโดนเบี้ยวนัด เราควรจะใช้ passive voice ซึ่งเราควรจะใช้โครงสร้าง verb to be แล้วตามด้วย stood up หรือใช้คำว่า got stood up ก็ได้ I don't know whether I've been stood up or he's just late. I don't know whether I've been stood up or he's just late. ฉันไม่รู้ว่าฉันโดนเบี้ยวนัด หรือแค่เขามาสาย หรือถ้าสมมติว่า A ถาม B ว่า How was your date last night with Tim? How was your date last night with Tim? B อาจจะตอบว่า It was awful. I got stood up. It was awful. I got stood up. มันแย่มากๆ ฉันโดนเบี้ยวนัด งั้นวันนี้โรซี่อยากจะถามคุณผู้ชมว่า Have you ever got stood up? Have you ever been stood up? ตอบว่า Yes, I have หรือ No, I haven't. Comment down below.
แอบชอบ แอบฟัง แอบมอง ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เริ่มด้วยคำว่าแอบชอบ ถ้าเราอยากจะบอกว่าเราแอบชอบใครสักคน เราควรจะใช้คำว่า have a crush on someone. Have a crush on someone ตัวอย่างเช่น He has a crush on you. He has a crush on you. เขาแอบชอบคุณ หรือ If you have a crush on Tom, you should tell him. If you have a crush on Tom, you should tell him. ถ้าคุณแอบชอบทอม คุณควรบอกเขา ต่อไปแอบฟัง ภาษาอังกฤษเราควรจะใช้คำว่า eavesdrop. Eavesdrop ตัวอย่างเช่น We caught Anna eavesdropping on our conversation. We caught Anna eavesdropping on our conversation. เราจับได้ว่า Anna แอบฟังที่เราคุยกัน แล้วแอบมองหรือแอบดูภาษาอังกฤษคือ peep หรือ peek อย่างเช่น Close your eyes, I have a present for you. Don't peep. Close your eyes, I have a present for you. Don't peek. หลับตา ฉันมีของขวัญสำหรับคุณ อย่าแอบดูนะ Rosie ขอทบทวนอีกรอบหนึ่ง แอบชอบ have a crush on แอบฟัง eavesdrop แล้วถ้าเป็นแอบมองหรือแอบดู ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร Comment down below. ในภาษาอังกฤษถ้าเราอยากจะพูดว่าตาสว่าง เราจะพูดว่าอะไร ตา eyes สว่าง bright bright eyes ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ จริงๆแล้วชาวต่างชาติจะพูดว่า My eyes have been opened. My eyes have been opened. ประมาณว่าลืมตาแล้วเห็นความจริงสักที His eyes have been opened. His eyes have been opened. ตาของเขาสว่างสักที นอกจากนี้เราจะใช้ในโครงสร้าง open up someone's eyes. Open up someone's eyes ก็แปลว่าตาสว่าง หรือทำให้ตาสว่าง ตัวอย่างเช่น It's time they opened their eyes to the truth. It's time they opened their eyes to the truth. แปลว่าถึงเวลาที่พวกเขาตาสว่างรู้ความจริง This documentary opened up my eyes. This documentary opened up my eyes. แปลว่าสารคดีนี้ทำให้ฉันตาสว่าง หรือเราสามารถพูดแบบนี้คือ The documentary was an eye-opener. The documentary was an eye-opener. ซึ่งในประโยคนี้คำว่า an eye-opener เป็นคำนามที่แปลว่าสิ่งที่ทำให้ตาสว่าง วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Did you learn something new today? Did you learn something new today? ตอบว่า Yes, I did หรือ No, I didn't. Comment down below.